จับตาสัญญาณการค้าระหว่างประเทศเริ่มชะลอตัวหลังปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ทั้งนำเข้าและส่งออกเหลือเกินความต้องการซึ่งกดดันค่าระวางเรือขนส่งระหว่างประเทศปรับลดลง หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เท่าตัวสะท้อนว่าโลกกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยสภาองค์การนายจ้างชี้ว่ามีสี่ปัจจัยเสี่ยงที่ฉุดเศรษฐกิจไทยในช่วงปลายปีซึ่งจะต่อเนื่องไปถึงกลางปีหน้าซึ่งคุณธนิตโสรัตน์ประธานกรรมการในเครือบริษัท วีเซิร์ฟ กรุ๊ปและรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยเปิดเผยว่าขณะนี้มีสัญญาณการค้าระหว่างประเทศที่ลดลงจากปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ทั้งนำเข้าและส่งออกที่ก่อนหน้านั้นขาดแคลนอย่างรุนแรงแต่ว่าล่าสุดกลับมามีจำนวนเหลือเกินความต้องการโดยสะท้อนจากค่าระวางเรือขนส่งระหว่างประเทศหรือ Freight Charge ราคาปรับลง หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เท่าทั้งค่าขนส่งไปยุโรปท่าเรือเซี่ยงไฮ้รวมถึงเวียดนามจึงเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าขณะนี้โลกกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงปลายปีนี้ซึ่งจะต่อเนื่องไปอย่างน้อยถึงครึ่งปีแรก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคุณธนิตกล่าวว่าเรากำลังเข้าสู่อัตราเงินเฟ้อโลกหรือ global inflation ที่ส่งผลต่อต้นทุนสินค้าสูงทำให้ความต้องการสินค้าและบริการนั้นลดลงแม้แต่ภาคการส่งออกของไทยจะได้แต้มต่อจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าแต่ว่าสินค้าส่งออกส่วนใหญ่ต้องนำเข้าวัตถุดิบและชิ้นส่วนมากน้อยแตกต่างกันอีกทั้งค่าเงินของประเทศคู่ค้าเช่นประเทศจีนสหภาพยุโรปและประเทศญี่ปุ่นเงินนั้นอ่อนค่ามากกว่าไทยส่งผลให้การส่งออกในช่วงปลายปีนั้นจะเริ่มชะลอตัวและการขยายตัวส่งออกนั้นได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วจากสถานการณ์โลกที่เริ่มดิ่งเหวทำให้มีคำสั่งซื้อลดลงทั้งนี้ปัจจัยเสี่ยงที่ประเทศไทยจะต้องเจอในช่วงไตรมาสสุดท้ายไปถึงอย่างน้อยครึ่งปีแรกของปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีอยู่หลายปัจจัยได้แก่ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกและประเทศคู่ค้าที่ทรุดตัวอย่างรุนแรงไปจนถึงถดถอยอย่างหนักในรอบสี่ทศวรรษซึ่งคงจะเป็นเรื่องยากที่จะไม่กระทบถึงประเทศไทยและปัจจัยต่อมาก็คือโลกนั้นเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงซึ่งจะมีความรุนแรงที่ต่อเนื่องไปจนถึงอย่างน้อยปีหน้านั่นก็คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประเทศไทยเองก็จะยังคงเผชิญกับปัญหานี้อยู่และยังจะส่งผลทำให้ราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคมีราคาแพงไปจนถึงต้นปีหน้าส่วนปัจจัยต่อมาได้แก่สภาพคล่องทางธุรกิจที่ลดลงและหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นรวมถึงคนจนจะมีจำนวนมากขึ้นโดยในช่วงหนึ่งปีหนี้ครัวเรือนนั้นสูงถึง สี่จุดเก้าสอง แสนล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่หก หากถึงสิ้นปีอาจจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า เจ็ดแสนล้านบาทซึ่งหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นมีความสัมพันธ์อย่างเป็นนัยยะกับปริมาณคนจนที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งสะท้อนจากการขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรัฐสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนในช่วงหนึ่งปีเพิ่มจาก สิบสามจุดหกห้า ล้านคนเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ห้า ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางทางโครงสร้างของประเทศไทยที่ประชากรเกือบหนึ่งในสามเป็นคนจนและปัจจัยถัดมาคืออัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทที่มีความผันผวนที่จะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการศึกษาเปรียบเทียบพบว่าเงินบาทอ่อนค่านั้นเป็นผลอย่างเป็นนัยยะกับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศโดย เก้า เดือนกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทอ่อนค่าถึง สิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และยังมีแนวโน้มที่จะยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องขณะที่ช่วงต้นปีถึงกลางเดือนตุลาคมทุนสำรองได้ลดลง สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็น สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการขาดดุลการค้าถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งช่วงเวลาจากนี้ไปจะเกี่ยวข้องกับการบริหารทุนสำรองที่ลดลงมากเป็นประวัติการณ์จะสามารถประคับประคองเงินบาทไม่ให้อ่อนค่าเกินจุดความสมดุลได้อย่างไรโดยเศรษฐกิจโลกในปลายปีนี้ถึงครึ่งปีแรกของปีหน้ามีความเสี่ยงที่จะชะลอตัวอย่างรุนแรงโดยในบางประเทศนั้นอาจจะถึงขั้นเศรษฐกิจถดถอยขณะที่เศรษฐกิจไทยยังต้องนำปัจจัยผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่ซึ่งจะซ้ำเติมความยากจนและหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นองค์กรภาคเอกชนที่ใกล้ชิดกลไกรัฐจะต้องผลักดันให้รัฐบาลเร่งออกมาตรการที่จำเป็นระยะสั้นแบบมีงบประมาณที่เพียงพอในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ข้าราชการและหน่วยงานรัฐสามารถนำไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยไม่ต้องรอรัฐบาลซึ่งมัวยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเองหรือชิงไหวชิงพริบทางการเมืองเพื่อรอเลือกตั้งซึ่งหากดูอัตราเงินเฟ้อในอังกฤษที่ล่าสุดนั้นได้พุ่งสูงแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีซ้ำเติมวิกฤตค่าครองชีพโดยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหราชอาณาจักรได้เพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนตามการประมาณการที่เผยแพร่เมื่อวันพุธโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของสหราชอาณาจักรซึ่งเกินการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์ในหมู่นักเศรษฐศาสตร์ที่สำรวจโดยรอยเตอร์โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นับเป็นอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเทียบเท่าเดือนกรกฎาคม โดยอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในปีนี้จนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากวิกฤตค่าครองชีพของประเทศยังคงส่งผลกระทบต่อครัวเรือนและธุรกิจต่างๆก่อนฤดูหนาวโดยอัตราเงินเฟ้อนั้นลดลงอย่างไม่คาดคิดมาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมลดลงจาก สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมโดยเป็นผลมาจากราคาน้ำมันที่ลดลงทั้งนี้การเพิ่มขึ้นของราคาอาหารการขนส่งและพลังงานเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดต่ออัตราเงินเฟ้อโดยอาหารนั้นเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีการขนส่งเพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วในขณะที่ราคาเฟอร์นิเจอร์และของใช้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นถึง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เงินปอนด์นั้นลดลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์โดยซื้อขายที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองแปดเก้า ดอลลาร์ลดลงจาก หนึ่งจุดหนึ่งสามสามศูนย์ ดอลลาร์โดยข้อมูลเงินเฟ้อนั้นมีขึ้นในขณะที่ธนาคารวางแผนที่จะขายพันธบัตรรัฐบาลบางส่วนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ทางด้านเจเรมี ฮันต์ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักร ก็ได้กล่าวในแถลงการณ์ว่าการช่วยเหลือผู้อ่อนแอที่สุดจะมีความสำคัญเป็นอันดับแรก เนื่องจากสหราชอาณาจักรต้องรับมือกับอัตราเงินเฟ้อที่สูง ควบคู่ไปกับการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในวงกว้าง และขับเคลื่อนการเติบโตในระยะยาว ซึ่งจะช่วยทุกคน โดยอัตราเงินเฟ้อในเดือนกันยายนนั้น ได้เน้นย้ำถึงความรุนแรงของวิกฤตเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักร และเกิดขึ้นเมื่อประเทศผ่านช่วงที่เศรษฐกิจผันผวน โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เจเรมี ฮันต์ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่ของอังกฤษ ได้ยกเลิกมาตรการลดภาษีส่วนใหญ่ที่ควาซีควาเต็ง และนายกรัฐมนตรีลิสทรัสขอโทษสำหรับข้อผิดพลาดที่ก่อให้เกิดความปั่นป่วนของตลาดอย่างรุนแรง ทางด้าน สแมนตา ฟิลิปส์ หุ้นส่วนของ แมคคินซีย์ กล่าวในบันทึกการวิจัยว่าระดับเงินเฟ้อกำลังผลักดันให้ผู้บริโภคคิดต่างเกี่ยวกับคริสต์มาส โดย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วางแผนที่จะลดการใช้จ่ายคริสต์มาส และ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้วางแผนที่จะซื้อของเลยนอกจากนี้ทางด้านอินเดียค่าเงินรูปีก็ได้ร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งรอยเตอร์ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ว่าค่าเงินรูปีอินเดียได้ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นพุ่งสูงขึ้น ทำให้เกิดการซื้อขายในวงกว้างในดอลลาร์ โดยรูปีร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดห้า รูปีต่อดอลลาร์ ลดลงจาก แปดสิบสองจุดสามหก รูปีต่อดอลลาร์ในเซสชั่นก่อนหน้า ซึ่งผู้ค้าจากธนาคารเอกชนสองแห่งได้กล่าวว่าความต้องการเงินดอลลาร์จำนวนมากจากบริษัทภาครัฐสองแห่งมีส่วนทำให้ค่าเงินรูปีร่วงลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่นักยุทธศาสตร์ของ Bank of America ระบุว่าธนาคารกลางอินเดียอาจจำเป็นต้องรื้อฟื้นการซื้อพันธบัตรในตลาดเปิดเพื่อจัดการสภาพคล่องของระบบธนาคารที่มีแนวโน้มว่าจะขาดดุลในช่วงสองเดือนข้างหน้าโดยสภาพคล่องของระบบธนาคารของอินเดียขาดดุลแล้ว หนึ่งแสนล้านรูปีอินเดียหรือประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้โดยมีแนวโน้มว่าการจ่ายภาษีที่เกี่ยวข้องกับการไหลออกมากขึ้น โดยขณะเดียวกันทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของ อาร์ บี ไอ ก็ได้ลดลงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้มาอยู่ที่ ห้าจุดสามสองเก้า แสนล้านดอลลาร์ ณ วันที่ เจ็ด ตุลาคม เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่าและการแทรกแซงของธนาคารกลางเพื่อควบคุมค่าเงินรูปีที่ร่วงลงอย่างรวดเร็ว โดยนักยุทธศาสตร์กล่าวว่า อาร์ บี ไอ จะต้องตัดสินใจว่าจะรักษาอัตราตลาดเงินให้ใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้อย่างไรสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ